สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะทั้งสาระความรู้และแง่คิดแก่ท่านผู้ชมในช่องสามารถสอนจาวรบทครับ ในวันนี้ผมก็จะพูดถึงการมองข้อดีของแต่ละบุคคลนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับผมที่จะมาถามคำถามให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับว่าทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวและคำถามเรื่องนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ผมก็จะยกตัวอย่างเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่สามารถสอนแง่คิดในด้านของข้อดีของการมองแต่ละบุคคลนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็สมมุติว่าเราเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะครับผมแล้วมีคุณครูสองท่านที่จะมาสอนเรา เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียนกับคุณครูท่านนี้ หรือคุณครูท่านนี้นะครับผมโดยคุณครูท่านแรกเนี่ยจะเป็นคุณครูที่มีอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับผม ก็จะเป็นคุณครูที่จบมาจากต่างประเทศด้วยวุฒิปริญญาโทหมาดๆเลยนะครับผม กับคุณครูท่านที่สองที่มีประสบการณ์การสอนมากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็จบปริญญาโทเหมือนกันด้วยนะครับ แต่ว่าอายุเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบแปด ปีนะครับผม อีกสองปีเนี่ยท่านก็จะเกษียณแล้วนะครับ ผมให้เวลาทุกท่านได้คิดก่อนนะครับว่าท่านจะเลือกที่จะเรียนกับคุณครูท่านที่หนึ่งหรือคุณครูท่านที่สองนะครับ ทุกท่านสามารถกด pause คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้ก่อนเลยนะครับผมเพื่อไปนั่งคิดก่อนนะครับว่าท่านอยากจะเลือกกับใครนะครับผมในเวลาสั้นๆนะครับผมแล้วก็กดดำเนินการดูคลิปต่อได้เลยนะครับโอเคครับ ทุกท่านก็น่าจะได้คำตอบสำหรับตัวท่านเองแล้วนะครับผม ก็ผมก็จะขอดำเนินการอธิบายถึงแนวทางการตอบคำถามในข้อนี้นะครับ ก็เริ่มด้วยคุณครูท่านแรกนะครับผมเป็นคุณครูที่จบมาหมาดๆนะครับผมด้วยวุฒิปริญญาโทแล้วก็มีอายุที่ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งคุณครูคนนี้เนี่ยถ้ามองจากการเรียนจบของเขาแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าคุณครูคนนี้เนี่ยมีความสามารถมากนะครับผม แต่ว่าคุณครูคนนี้ไม่เคยมีประสบการณ์การสอนนะครับผม เพราะว่าเพิ่งจะเรียนจบมาหมาดๆเลยนะครับผม ก็เมื่อเราเรียนครูท่านนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะสามารถได้รับความรู้จากเรื่องที่เขาเรียนมานะครับผม เช่นว่าเขาเรียนเรื่องนี้มาแล้วเขามาสอนเรื่องนี้ให้กับเรานะครับ เขาก็จะสามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าประสบการณ์การสอนของเขาเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์การสอนที่มีความมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่เขาจะสอนได้ เนื่องจากเป็นการสอนครั้งแรกของเขาด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นครูท่านที่สองนะครับผม คุณครูท่านนี้จะเป็นคุณครูที่มีประสบการณ์การสอนมากถึง สามสิบ ปีนะครับผม แต่ว่าคุณครูท่านนี้จะปลดเกษียณอีก สอง ปีข้างหน้าแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า คุณครูท่านนี้เนี่ย ท่านมีประสบการณ์การสอนที่มากนะครับผม ทำให้สมมุติว่าเราจะสอบนะครับผม แล้วท่านก็สามารถติวให้กับเราได้ อย่างตรงเลยนะครับผม เนื่องจากว่า ถึงเขาไม่ได้เป็นคนออกข้อสอบก็ตาม แต่ว่าเขาเห็นรูปแบบการสอบแล้วว่า อ๋อ จะออกประมาณนี้นะ เด็กๆก็มาบอกเราแล้วว่าออกประมาณนี้ เราก็จะสามารถเก็งข้อสอบได้ มากกว่านะครับผม แต่ด้านความรู้เนี่ยอาจจะมีการ ตกหล่นไปบ้างนะครับผม แต่ว่า ก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมว่าเขา มี การสอนเป็นยังไงนะครับผม ก็ทุกท่านก็สามารถ มองได้แล้วว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ต่างๆ ต่างกันไปนะครับผมในแต่ละบุคคล ดังนั้นการที่เราไปมองบุคคลคนนี้เนี่ยว่าเขามีแต่ข้อเสียข้อเสียเนี่ย เราก็ควรที่จะมองข้อดีของเขาด้วยว่าเขาสามารถ สร้างข้อดีให้กับเราและคนอื่นยังไงได้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ กล่าวมาถึงการมองข้อดีของแต่ละบุคคลนะครับผมว่าเราควรที่จะ มองในข้อดีด้วยไม่ใช่มองแต่ข้อเสียนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของแต่ละบุคคลได้นะครับ